สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งแล้วก็ เอฟ ซี นะครับของช่องเครื่องเสียงกลางแจ้งโมซาวเทคที่รักทุกท่านนะครับวันนี้ผมช่างกันโมซาวเทคจะพามาดูนะครับตู้ซับเบสนะครับซับเบสของ Bose นะครับ Bose ยี่ห้อนี้อ่าเป็นยี่ห้ออ่าสำหรับ Bose นะครับในความรู้สึกของผมนะครับเป็นรู้ความรู้สึกที่ว่ายี่ห้อนี้หรือว่า อ่าจะเป็น เป็น Bose หรือ เจ บี แอล เนี่ยมันรู้สึกว่า เอ่อมันมีคุณค่านะครับ สำหรับตัวผมนะไม่รู้ใครใครว่ายังไงผมรู้สึกว่ามันหล่อมันเท่มันมีคุณค่ามากๆเลยนะครับสองยี่ห้อสามยี่ห้อนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Bose เป็น เจ บี แอล หรือเป็น Nexo นะครับคือเป็นเป็นเป็นยี่ห้อที่ เรารู้จักกันในเมืองไทยนะครับว่า เอ่อเขามีคุณภาพสูงนะครับ ซึ่งแต่เราเราก็สัมผัสแต่เครื่องเสียงคอมโปเล็กๆนะครับเราไม่เคยสัมผัสใหญ่ๆนะครับแต่ถ้าสัมผัสใหญ่ๆมันก็ต้องไปดูในงานเวทีคอนเสิร์ตนะครับพี่น้อง อผมพามาดู ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ ShowMatch เอส เอ็ม เอส หนึ่งหนึ่งแปด Subwoofer Subwoofer ตัวนี้นะครับหน้าตาคล้ายๆกับเป็นตู้ที่มีหน้าเปิดนะครับพอร์ตลมซ้ายขวานะครับ เเขาออกแบบมาสำหรับติดหูหิ้วนะครับติดหูหิ้ว ในการ ติดหูหิ้วในการแขวนนะครับในการแขวนร่วมกับตู้ line array นะครับ Bose Professional ShowMatch เอส เอ็ม เอส หนึ่งหนึ่งแปด ตัวนี้นะครับเขาบอกว่าเขาใช้เทคโนโลยี DeltaQ นะครับ DeltaQ ซึ่งออกแบบมาเพื่อ เพื่อตอบสนองความถี่ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า เฮิรตซ์เลยนะครับความถี่เขานี่ ปรับลงต่ำมากถึง ยี่สิบเก้า เฮิรตซ์นะครับ เเป็นซับวูเฟอร์ที่เขาออกแบบมาสำหรับที่กระจายความถี่จากด้านสูงนะครับลงมาก็คือใช้ร่วมกับ line array นอกจากนั้นนะครับก็ยังใช้ติดตั้งเป็นแบบติดตั้งพื้นได้อีกนะครับ สำหรับดอกลำโพงที่เขาใช้นะครับดอกลำโพงที่เขาใช้ใช้ Bose แอล เอฟ หนึ่งแปด Neodymium สิบแปด นิ้วนะครับ Voice Coil สี่จุดห้า นิ้วนะครับ Transistor Transducer ให้ประสิทธิภาพสูงนะครับ Transducer ตัวเดียวกับ Bose อาร์ เอ็ม เอส สองหนึ่งแปด นะครับสองหนึ่งแปด ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกครั้งหนึ่ง สรีระนะครับมาดูสรีระของเขานะครับด้านหน้านะครับก็ทำออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยม สวยงามนะครับสวยงามนะครับ มี มีรูนะครับเจาะด้านบนสำหรับการติดตั้งใช้ร่วมกับดอกดอก พี เอส นะครับใช้ร่วมกับดอก พี เอส ในการตั้งพื้นเครื่องเสียงขนาดเล็กนะครับไม่ ไม่ใหญ่ไม่โตนะครับ สำหรับ ใช้เดี่ยวนะครับแบบสองคูณสองอย่างนี้นะครับ ลักษณะของตัวตู้ด้านในเราเราเรายังไม่ไปดูนะครับว่ามีการผ่าออกมายังไงนะครับ แต่ตู้เนี่ยจะเป็นหน้าเปิดนะครับมีพอร์ตลมซ้ายขวานะครับ สรีระก็เหมือนตู้ลูกเต๋าทั่วไปนะครับ หน้าตาสวยงามนะครับมีหูหิ้วด้านข้าง นะครับข้างละสองมือจับนะครับข้างละสองรูนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเพจนะครับเป็นเพจมีติดสเปคคอนนะครับแล้วก็มีคำอธิบายต่างๆนะครับในการใช้นะครับผม ทีนี้ลักษณะการใช้งานมาดูลักษณะการใช้งานของเขานะครับเจ้า Bose ตัวนี้ อ่านี่นะครับเขาสามารถจะมีหูหิ้วสี่หูสี่ด้านเลยนะครับสำหรับการติดตั้งแบบแขวนนะครับอย่างที่เราเห็นนะครับ การติดตั้งแบบแขวนการใช้งานในอาคารต่างๆนะครับ อันนี้ก็สำหรับการติดตั้งแบบตั้งพื้นนะครับตั้งพื้นนี่สามารถที่จะติดต่อติดตั้งได้แบบ แบบงานใหญ่แล้วก็งานเดี่ยวนะครับ นี่ลักษณะการติดตั้งร่วมกับ line array ของ Bose นะครับซึ่ง วัตถุประสงค์การออกแบบของเขาเนี่ยเขาออกแบบมาติดตั้งกับ line array นะครับในการกระจายเสียงอีกเทคนิคเทคนิคหนึ่งของเขานะครับหลายๆคนอาจจะ เคยถามนะครับว่าการติดตั้งตู้ซับเบสกับ line array เนี่ยมีผลดียังไงอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ตอบนะครับ เดี๋ยวต้องอ่า อ่าต้องมาดู เทคโนโลยีของแต่ละค่ายนะครับว่าเขามีวัตถุประสงค์ยังไงในการติดตั้งแต่ของ Bose เนี่ยเขาบอกว่า จุดหลักของเขาคือ เอ่อเขาใช้ความถี่ต่ำมากแล้วก็ทำให้ ลดปริมาณของตู้นะครับลงได้นะครับ ลดปริมาณของตู้ลงได้นั่นก็คือ มันจะมีพลังที่เหนือกว่านะครับมันมีพลังที่เหนือกว่าในการออกแบบของเขานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู dimension หรือสรีระนะครับสรีระความกว้างความยาวความสูงของเขานะครับเพื่อที่อาจจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับ เป็นตู้ที่ไม่ใหญ่ไม่สูงนะครับนี่มาดูความสูงของเขาเนี่ยแค่ห้าร้อยสี่สิบมิลนะครับห้าร้อยสี่สิบมิลนะครับ อันนี้คือความสูงความด้านหน้านะครับด้านหน้า ทีนี้ ด้านด้านบนนะครับด้านบนก็คือความสูงห้าร้อยสี่สิบมิลแต่ความกว้างด้านหน้าเนี่ยเขา เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้ามิลนะครับก็คือเจ็ดสิบเซนนะครับกว้างนะครับความกว้างนะครับ ทีนี้มาดูด้านหลังนะครับด้านหลัง ด้านหลังนะครับ ก็คือเอ่อเนี่ยตามนี้เลยนะครับด้านหลังนะครับเขาก็บอกสเกลต่างๆนะครับบอกสเกลต่างๆในจุดห่างต่างๆส่วนความลึกของเขานะครับก็ มาดูทาง ทางด้านล่างนะครับด้านล่างของตู้ความลึกของเขาเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าเท่ากันนะครับ กับกว้างด้านหน้านะครับอันนี้มันจะเป็นลักษณะของรูป ตู้ไม่สูงนะครับแต่ความลึกกับความกว้างด้านหน้าเท่ากันนะครับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าเซนเนี่ยก็เกือบแปดสิบเซนนะครับถือว่าเป็นตู้ที่มีความลึกนะครับน่าจะได้น้ำได้เนื้อพอสมควรนะครับก็ถือว่า หนักเหมือนกันนะครับหนักเหมือนกันนะครับตู้ใหญ่ๆนี่ยกขึ้นแขวนเนี่ยนะครับ อ่า ซึ่งก็เป็นเทคโนโลยีนะครับเฉพาะอ่าเฉพาะนะครับเฉพาะของแต่ละค่ายนะครับที่ทำออกมานะครับที่ทำออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีของตู้หน้าเปิดอีกชนิดหนึ่งนะครับที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ อันนี้ก็คือ ShowMatch เอส เอ็ม เอส หนึ่งหนึ่งแปด Subwoofer ของ BOSE Professional ประเทศอังกฤษครับ ก็ถ้ามีโอกาสนะครับถ้ามีโอกาสเราก็จะนำนะครับตู้สิบแปดนิ้วนะครับใน รุ่นของ สไตล์เดียวกันนะครับของเขานะครับเป็นสองหนึ่งแปดนะครับเอามาให้พี่น้องเราได้ดูนะครับแล้วก็จะไป สืบค้นนะครับดู บางค่ายนะครับที่เขาผ่านะครับที่เขาผ่าด้านในรูปแบบนะครับ ของเจ้า เอส เอ็ม เอส ตัวนี้นะครับหนึ่งหนึ่งแปดนะครับมาให้พี่น้องเราได้ดูได้ชมกันนะครับ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม
I can feel it, I can feel it.